สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆสมาชิกทุกๆท่านนะครับที่เข้ามารับชมครับ ช่องครับ แอดทร นักคำนวณอยู่ในขณะนี้ทั้งสมาชิกเก่าสมาชิกใหม่นะสำหรับคลิปนี้ นะผมก็จะพาสมาชิกนะมา คำนวณสูตรเก่า นะครับเดินดีต่อเนื่องก็คือสูตรเด่นตัวเดียวมาได้ทั้งบนทั้งล่างนะครับ งวดที่ผ่านมาผมลงให้จริง ตามนี้เลย นะครับมันจบกันที่เลขเจ็ดนะครับเพราะว่าผมชอบเลขเจ็ดผมก็เลยนำสูตรนี้สองสูตรนี้มาเทียบชนให้งวดที่ผ่านมานะครับก็มาจริงๆฮะที่เลขเจ็ด มาข้างบนนะทั้งร้อย แล้วก็หน่วยบน นะครับ มาได้บนล่างนะครับสองสูตรนี้ไม่จำกัดบนล่างแต่มาแน่ๆไม่บนก็ล่างสองสูตรนี้นะครับมาทุกงวดมาทั้งสองสูตรเลยอย่างเช่นงวดงวด งวดนี้นะครับสูตรที่สูตร A ได้เลขหนึ่งสูตร B ได้เลขสี่มันไม่มาบนเห็นไหมฮะแต่สองตัวนี้มาล่างหมดหนึ่ง สี่เลยเห็นไหมฮะ ก็หมายความว่าสองตัวนี้มาได้ทั้งบนทั้งล่างไม่จำกัดบนล่างนะครับก็เป็นสูตรตัวเดียวเน้นๆมาได้บนล่าง สูตรเก่าตามต่อฮะใครที่ขอสูตรนี้มานะครับ แล้วก็มาตามต่อกันอีกนะสูตรวิ่งล่างตัวเดียววิ่งล่างตัวเดียวอันนี้ผมเขียนขึ้นในกระดาษแผ่นใหม่นะครับกระดาษแผ่นเข่ามันก็คือเป็นสูตรวิ่งล่างชนสามสูตรนี้ นะครับงวดที่ผ่านมาผมเน้นให้ห้า หก หก ห้าล่างนะฮะมันออกห้ามันออกแปด ห้า นะครับสูตร B กับสูตร C นี้หลุดนะครับแต่สูตร A เนี่ยนะครับมันมาที่เลขห้า นะครับก็หมายความว่าสามสูตรนี้หลุดไปสองสูตรสูตร A เนี่ยมานะผมก็เลยเอาสูตร A เนี่ยมาเขียนใส่กระดาษแผ่นใหม่ให้ ก็คือนี่ฮะสูตร A ผมมาเขียนใส่กระดาษแผ่นใหม่ให้ นะครับเอาเฉพาะสูตรที่เข้าพูดง่ายๆนะฮะ <laughs> สูตร A นะครับอ่ะก็เป็นสูตรเก่าทั้งสองสูตรเลยนะครับสมาชิกนะ ทำลงให้เพื่อสมาชิกได้เป็นข้อมูล นะครับในการ พิจารณานะครับก่อนที่จะเข้าไปดูสูตรกันยังไงผมก็ขอฝากช่องผมไว้ด้วยก็แล้วกันช่องแอดทร นะครับนักคำนวณฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจช่องผมด้วยก็แล้วกันนะครับ อ่ะ ฟังคำเตือนทางช่องฮะ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อแนะนำแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะฮะไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น ทุกๆข้อมูลนะครับให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ทุกๆข้อมูลผมให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นให้สมาชิกแยกแยะวิเคราะห์ด้วยตัวท่านเอง ถูกผิดกราบขอโทษขออภัยนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูสูตรวิ่งล่างตัวเดียว ตามต่อนะนี่ฮะเป็นสูตร A นะครับ งวดแรกย้อนดูสักหน่อยนะครับ เพราะเขียนใส่กระดาษแผ่นใหม่ฮะงวดแรกสูตรได้เลขหกดอกหกหกนะครับ <coughs> หกนะ ก็มาที่ สิบหน่วยล่าง ถูกเป็นงวดที่หนึ่งนะครับ งวดที่สองสูตรได้เลขสี่พนออกสี่สี่ มันหนาวหนาวสมาชิกทางไหนหนาวมั้งเนี่ย ผมน่ะ โอ้ ปากสั่นไปหมดแล้วอัดคลิปอยู่ <laughs> หนาวจริงๆเลย อีเนื้อ อีอี ครีมก็ไม่ได้ทาผิวก็แตกก็แห้งไปหมด <laughs> หนาวจัดอ่ะงวดที่สาม สูตรได้เลขสามพนออกหกสาม นะ <coughs> ทางไหนหนาวมั่งเนาะ ทางบ้านของเอ้ยเออถูก สามมาที่หลักหน่วยล่างทางบ้านของแอดทอนนี่ หนาวหนาวจุงเบยนะทางสกลนครนะครับ อำเภออากาศอำนวยนะครับ งวดต่อมาสูตรได้เลขสี่ฮะพอออกหนึ่งสี่ สี่ฮะมาที่ นะหลัก หน่วยอ่า ถูกฮะ งวดต่องวดต่อมาสูตรได้เลขเก้าพอออกเก้าหนึ่งครับ เก้า มาที่หลักสิบ ล่าง ครับ ถูก งวดที่ผ่านมาผมลงจริงให้งวดแรกนะครับลงจริงให้งวดแรกก็คือ นี่ฮะสูตรที่สูตร A เนี่ยนะนะครับนี่ฮะผมลงจริงให้งวดแรกนะ คัดมานะครับผลออก นะครับ <coughs> แปดห้า ห้า มาที่นะครับ หลักหน่วย ห้ามาที่หลักหน่วย ถูกฮะ อ่ะงวดที่จะถึงนี้นะครับได้เลขตัวไหนไปดูวิธีทำกันฮะนี่ก็คือวิธีทำนะครับ อ่ะ วิธีทำนำหลักแสนหนึ่งครั้ง บวกหน่วยบนหนึ่งครั้ง บวกร้อยสามตัวท้ายที่สองหนึ่งครั้งบวกหน่วยสามตัวท้ายที่สองหนึ่งครั้งบวกกันได้เท่าไหร่บวกสี่คงที่ นะครับอ่ะบวกกันดูฮะสามบวกเจ็ดลงท้ายเลขศูนย์ศูนย์บวกห้าก็ได้ห้าห้าบวกสี่ลงท้ายเลขเก้าเก้าบวกสี่ คงที่นะเก้าบวกสี่คงที่ ลงท้ายด้วยเลขสาม อ่ะงวดนี้ได้เลขสามฮะสามจะมาไหมนี่ นะครับ ไม่ได้มีสูตรนี้ นะครับที่ได้เลขสามสูตรอื่นไม่มีเลย <laughs> สูตรเก่านะครับ จะมาหรือเปล่าเนี่ย นะครับสามถ้าชอบสามก็จัดไปถ้าไม่ชอบลองผ่านนะครับเป็นสูตรเก่าต่อจากงวดที่แล้วนะครับ สามสิบทับสิบสองทับหกหกนะรอลุ้นกันนะ เด่นล่างตัวเดียวจะมีเลขสามไหม นะครับ สูตรเก่าอ่ะ มาดูฮะ ไฮไลท์ในคลิปนี้ เด่นตัวเดียวบนล่างนะครับมีสมาชิกขอมาเยอะเหมือนกันสำหรับสูตรนี้นะครับ ก็ฝากทักทายหน้าเพจแอดตำราพารวยแฟนเพจด้วยกันแล้วกันนะครับ ใครที่เข้ามา รับชมสูตรนี้นะครับ ที่ขอมานะฮะเด่นตัวเดียวนะครับมาได้ทั้งบนทั้งล่าง นะครับ งวดที่ผ่านมานะครับสูตร A นะครับได้เลขเจ็ด สูตร B นะครับตัวเดียวก็ได้เลขเจ็ดเหมือนกันนะสองสูตรนี้งวดที่ผ่านมามันช่วงกันที่เลขเจ็ดเหมือนที่ผมได้บอกไว้เพราะว่างวดที่ผ่านมาผมชอบเลขเจ็ดนะครับผมเลย ผมทำสองสูตรนี้ไว้ดู มันมาตามนี้จริงแต่งวดที่ผ่านมาผมชอบเลขเจ็ดผมก็เลย นำมานะเขียนเทียบสองสูตรให้ดูผลปรากฏนะครับ บนนะครับออกเจ็ด นะครับห้าเจ็ด นะครับล่างออก แปดห้า ล่างออกแปดห้า นะครับก็ลงให้นะครับก็มาจริงๆครับเลขเจ็ด นะครับเลขเจ็ดมาที่ นะครับ หลักร้อย นะครับหลักร้อยกับหลัก หน่วยบนนะครับมาบนฮะงวดนี้ นะมาบนนะครับงวดที่ผ่านมา ผมก็เน้นเลขเจ็ดไปบนนะก็มาจริงๆครับบน นะครับ <coughs> มาที่บน อาลงให้งวดแรกนี้มานะครับ มาบน ลงให้งวดแรกมาข้างบนนะครับ อ่ะ ทีนี้งวดที่จะถึงนี้นะครับ อ่ะ ได้เลขตัวไหนอ่ะไปดูกันฮะอันนี้ของงวดที่ผ่านมาอันนี้ของงวดนี้อ่ะ มันบวกหลายตำแหน่งนะครับผมจะไม่บอกตำแหน่งนะฮะตำแหน่งดูที่ผมติ๊กปากกาแดงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาบวกกันเลยนะสมาชิกนะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับอ่ะสามบวกสามลงท้ายเลขหกหกบวกห้าลงท้ายเลขหนึ่ง หนึ่งบวกเจ็ดลงท้ายเลขแปดแปดบวกเจ็ดลงท้ายเลขห้า ห้าบวกแปด นับห้าบวกแปดลงท้ายเลขสาม สามบวกสี่ลงท้ายเลขเจ็ดเจ็ดบวกสี่ลงท้ายเลขหนึ่ง หนึ่งบวกหกลงท้ายเลขเจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งคงที่นะครับลงท้ายเลขแปดฮะสูตรที่หนึ่งได้เลขแปดนะครับสมาชิกนะสูตรที่หนึ่งลงท้ายเลขแปด เอามาต่อสูตรที่สองฮะ สูตรที่สองเจ็ดบวกห้าลงท้ายเลขสอง สองบวกแปดได้ศูนย์ ศูนย์บวกห้าก็ได้ห้า ห้าบวกศูนย์ นะครับ ห้าบวกศูนย์ก็ได้ห้าครับ ห้าบวกสี่ได้เก้า เก้าบวกสี่ ลงท้ายเลขสาม สามบวกหกลงท้ายเลขเก้า เก้าบวกสี่ ลงท้ายเลขสาม สามบวกหกคงที่นะครับลงท้ายเลขเก้า อ้าววันนี้ตัวเลขไม่ชนกันนะครับ ถ้าตัวเลขไม่ชนกันแบบนี้น่าจะมาบนล่างเลยนะครับ อ่ะพิจารณาเอานะครับ วันนี้นะครับ สูตรที่หนึ่งได้เลขแปดสูตรที่สองได้เลขเก้าตัวเลขไม่ชนนะ พิจารณาเอานะครับสมาชิกนะ น่าจะแยกกันมาถ้ามันไม่ชนกันเนี่ย นะครับแต่ไอ้งวดที่ออกงวดที่สูตรที่ได้หนึ่งสี่เนี่ย นะมันก็ไม่ชนกันแต่มันมาล่างมามาครบล่างเลยนะครับอ่ะก็พิจารณาเอาก็แล้วกันฮะลงจริงให้งวดที่สองอ่ะงวดประจำวันที่สามสิบ ทับสิบสองทับหกหกอ่ะรอลุ้นกันนะสมาชิกนะระหว่างแปดกับเก้านะเลขเด่นบนล่างนะฮะอ่ะขอบคุณทุกท่านนะที่ให้การติดตามนะครับพรุ่งนี้เจอกันใหม่ ขอบคุณครับ